นักรบออกเดินทางจากหมู่บ้านไปยังปราสาทเพื่อช่วยมังกรเพื่อนรักที่ถูกจับไป ซึ่งระหว่างการเดินทาง นักรบพบเจอฝูงปลาปิรันย่ามากมาย ซึ่งนักรบต้องหลีกเลี่ยงเส้นทางเหล่านั้น และต้องเก็บลูกแก้ววิเศษให้ครบทั้งห้าลูกตามจุดต่างๆ เพื่อช่วยมังกรเพื่อนรักที่ถูกขังได้สำเร็จ